สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องออนทัวร์ มีมีดพกขนาดเล็กครับ สวยงามมาก ชุดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยแทบจะไม่ค่อยมีบทบาทแล้วเนาะ คือโรงงานบางโรงงานเขาเลิกผลิตไป แต่โรงงานตัวนี้ที่ผลิตตัวนี้ครับ อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ น้าตี๋ก็ได้สั่งให้เขาผลิตขึ้นมานะครับ ผลิตขึ้นมา ผลิตเป็นตัวมีดเลยนะครับ ผลิตเป็นตัวมีดเลยคือถ้าน้าตี๋ซื้อเหล็กมาทำเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะสูงครับ สูงมาก หนึ่ง ซื้อเหล็กนะครับ เหล็กราคาไม่ถูกไม่แพงนะ คือเอามาได้พอมีกำไร แต่ว่า สอง ค่าขนส่งครับ ขนส่งระหว่างประเทศครับ ขนส่งระหว่างประเทศคือ หนึ่ง ขนส่งภายในแยก แยกเป็นสองแบบนะครับ ขนส่งภายในประเทศจีน สอง ขนส่งระหว่างประเทศจีนมาไทยนะครับ สาม ขนส่งระหว่างไทยมาจังหวัดที่น้าตี๋อยู่นะครับ นี่แยก แยกเป็นสามแบบเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องไปตัด ซี เอ็น ซี นะครับ ตัด ซี เอ็น ซี เสร็จก็ต้องไปจ้างลูกน้องปาดเจียนะครับ แล้วก็จ้างโรงงานชุบนะครับ แล้วก็เข้าด้ามไปเสร็จ มันจะยืดเยื้อบานปลายครับ เรายอมเจ็บทีเดียวครับ จ้างให้ที่ประเทศจีนเขาผลิตออกมาตามแบบที่เราต้องการได้เลยครับ นะ แบบก็เราออกแบบไป ออกแบบไปโดยคร่าวๆ เขาก็มีแบบของเขามาคร่าวๆ แล้วหลังจากนั้นก็มาหยวนๆกันนะครับ ก็ได้เป็นรูปทรงนี้ออกมานะครับ หยวนๆกันละนะครับเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี ถ้าเทียบเหล็กเกรดบ้านเราก็คือ เอ็น หกเก้าห้า นะครับ คือ เอ็น หกเก้าห้า อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ แล้วก็สวยงามมากดูครับสไตล์ แล้วน้าตี๋สั่งเปิดคมบาง เห็นการปาดผิวไหมครับ ดูมุมไหนดีเนาะ อ่า มุมนี้ดีกว่าครับ เห็นการปาดผิวไหมครับ ปาดละนาบขึ้นสูงเลยนะครับ ขึ้นมาที่สันเลยนะครับ ปาดละนาบมาที่สันเลย มันจะทำให้ตรงนี้บาง เนี่ย ทำให้คมนี่บางแล้วเวลาแล่หั่นซอยเนี่ย มันจะสนุกมากนะ แล่หั่นซอยดีมากๆ เนี่ย เนี่ย คมมันหวานเลยนะครับ เนี่ย คมมันหวานเลย ส่วนด้ามจับ อ่า ด้ามจับเนี่ย น้าตี๋เอามาใส่เองนะครับ คือเราสั่งผลิตแต่ใบมีดเท่านั้นเองนะ นี่ มา มาดูคร่าวๆนะครับ ความยาวของใบมีดครับ หก นิ้วเต็ม ความยาวอยู่ที่ หก นิ้วความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่ง นิ้ว สี่ หุน สันหนา สี่ มิลครับ ด้ามจับเป็นไม้สน เป็นไม้สนแล้วก็น้าตี๋มาเผาไฟนะครับ รมดำนะ เผาไฟรมดำแล้วก็เอาขี้ผึ้งเคลือบนะครับ ขี้ผึ้งเคลือบ เคลือบไข่ครับ นี่สวยงามไปอีกแบบ ส่วนหมุดตัวนี้ครับ น้าตี๋ใช้ตัวนี้ครับ ถูกหน่อยนะ แต่เซฟต้นทุนแล้วก็มันทนมาก หมุดตัวนี้เป็นหมุดตัวผู้ตัวเมียครับตัวผู้เขาจะมีหยักอยู่ตรงนี้เพื่อให้มันไปเรียกว่าอะไรเนี่ย ไปย่นด้านในทำให้มันฝืดหรือว่าคับขึ้นเนี่ย อย่างนี้ครับ แล้วก็ตอกปุ๊บเข้าไปเลยครับ ตอกเข้าไปเลยนะ จะแตกต่างจากเกลียวหมุนนะครับ เนี่ยตอกปุ๊บเข้าไปเลย หมุดตัวนี้คือมันทนทนมากๆเลยแต่มันไม่มีดอกไม่มีลายมันเลยดูไม่ค่อยสวยนะครับนะอ่า นี่ราคาครับราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สวยงามมากๆครับสวยจริงๆนะครับ สวยมากๆมีอยู่แค่สี่เล่มนะครับเป็นชุดตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างที่เขาส่งมาจริงๆมีห้า แล้วน้าตี๋ทุบด้ามทิ้งนะ ทำเสร็จแล้วมันเสีย <laughs> ทำเสร็จแล้วด้ามมันเสียเลยทุบด้ามทิ้งนะ เลยเอามาแค่สี่เล่มก่อนนะครับ สวยงามมาก ยาวหกนิ้วกว้าง หนึ่งจุดสี่ สันหนาสี่มิล สี่มิลนี่ไม่ได้เล็กนะครับนี่ นอกจากแล่หั่นซอยได้นี่ฟันไม้มาแล้วนะครับ ฟันไม้มาแล้ว อ่ามาดูครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทได้ซองไข่เด็กด้วยนะครับ ซองไข่เด็กสีดำด้าน แล้วก็น้าตี๋แถมตัวนี้ให้ไปด้วยที่ใส่ไฟแช็ก อ่าแถมให้ไปนะครับที่ใส่ไฟแช็ก นะ ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่รู้แหละครับใส่ไว้เท่ๆเอาไว้ฉุกเฉินครับถ้าเรามีติดไว้แต่เพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวเราอยากใช้เราก็มีให้ใช้ใช่ไหมครับนะแล้วมันไม่ได้เทอะทะ ไม่ได้หนักมากเห็นไหมครับ ไม่ได้เทอะทะอะไรเลยนะครับ นะ โอ้โหราคานี้ สวยด้วยหกนิ้วเลยครับเนี่ย เอาเพื่อนๆสนใจก็ ทักทายน้าตี๋มาได้เลยนะครับนี่ ทักทายมาได้เลย ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเออ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทมีห้าสิบ บาทด้วยนะครับนะ ไม่งั้นไม่ได้กำไร หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ